พี่คนเรามันจะเชื่อคนคนหนึ่งนะ
ใช่ มันก็ยากอยู่นะ
แบบว่า
จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นคนแบบสายมูโดยตรงเลย เป็นคนที่ไม่ชอบดูหมอดู อาจารย์ก็สวด พอสวดปุ๊บเนี่ย ถ้าตาเราจะไม่เห็นพญานาค แต่ใจอะเห็นเป็นเป็นองค์พญานาคเล่นน้ำอยู่ เราก็แอบทดลองแอบเทสด้วยว่าเขาอะแอบไปหาข้อมูลก่อนหรือเปล่า อะไร
อ่
อืม
เตรียมทีมงงทีมงานหรือเปล่า
าอืมอืมอืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วคือแบบเอออาจารย์จริงจริงอะ
อืมอืม
วัดนี้มีคนไปร่วมทำบุญ ส่งสลิปให้พี่เนี่ย เป็นล้าน วัดนี้คนทำบุญยี่สิบกว่าล้าน
ฮะ
คุณคิดดูซิว่าคนเขาถูกหวยอะเท่าไหร่
กันเท่าไหร่
ตอนที่เข้ามาดูรายการใหม่ๆคิดว่าเราเตรียม แต่หลักฐานมันมันมีพยานยืนยันหลายๆอย่าง
นางเป็นพิธีกรอัดรายการอยู่ในสตูดิโออยู่ดีเนี่ยหาเรื่องหนึ่งไม่ได้ค่าตัวด้วยนะ ไม่ได้ค่าตัวด้วยนะตอนแรกแต่แค่อยากจะทำ
หนึ่งปีเต็มไม่ได้ค่าตัวเลย
แล้วออกค่าน้ำมันเองด้วย
ทุกอย่างออกหมดเลย
หมายถึงไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยเลย
จนวันหนึ่งทุกวันนี้ดีใจมากแล้วไม่เคยคิดจะได้ด้วย
ไม่ไม่สนใจเลยเพราะได้ทำบุญไงออกไปได้ทำบุญ
จนจนตอนนี้ได้เงินหรือยังพี่
จนนี้ได้เงินแล้วได้เงินแล้ว
เออเพราะมีสปอนสปอนเซอร์เข้ามารายการติดไงรายการติดไง
ค่ะสปอนเซอร์มาแล้วแล้วยอด sub ตอนนี้ก็หนึ่งล้านแล้ว
โอ้โห
ว้าว
จากที่มันไม่เคยคิดจะได้เงินอ่ะเห็นป่ะต้องเริ่มจากแบบไม่เอาอะไรเลย
อืม
ถูกต้อง
ต้องเริ่มแบบไม่คาดหวังอะไรเลยมันจะเกิด
พอไม่คาดหวังปุ๊บมาเลย
เหมือนคุณเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้สวัสดีฉันลืมสวัสดี
โอ้ใช่
สวัสดีค่ะ
นะ
ค่ะสวัสดี
พี่ส้ม
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ส้มบอกอ๋อฉันจะจบรายการแล้วเพิ่งสวัสดี
ไม่เป็นไร
พี่ส้มฉันลืม
กันเองค่ะ
กันเองกันเอง
จริงๆตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดคิดอย่างเดียวว่าแม่งอยากจะไปทำบุญ
อยากไปทำรายการอยากไปทำบุญแบบมันเบื่อเหมือนเบื่อสตูแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากออกไปเออใช
ค่ะ พอเข้าทุกวันใช่ไหมพี่ส้มพี่ส้ม่เข้าสตูทุกวันเลยอ่ะ
ใช่
แล้วเรา
พอออกมาแล้วรู้สึกว่าโอ้ happy
อยู่สตูดิโอกันตั้งแต่
เออตั้งแต่เริ่มอะตั้งแต่เริ่มเข้าวงการก็อยู่สตูนอนสตูอย่างเงี้ย
เด็กๆ จนวันนึงรู้สึกว่าแล้วความคิดตอนนั้นคิดว่าเอาละเราเนี่ย แต่ละที่ที่เราไปได้ทำบุญด้วย
ใช่ก็เริ่มต้นจากที่อาจารย์โอเล่มาชวนบอกพี่ผมอยากทำ
ค่ะ
อาจารย์โอเล่นี่คือใครวะฉันมีคนถามฉันเยอะ
รายการ
โอ้โอ้มีคนพูดถึงเยอะเลยอาจารย์โอเล่อะ
เธอเล่าให้ฉันฟังที่ใครคืออาจารย์โอเล่วะ
อาจารย์โอเล่นี่ก็คือเป็นเป็นหมอดูท่านหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วเธอไปเจอเขาได้ไงพี่ส้ม
เขาเขาเคยมารายการที่ Workpoint แล้วเราก็ได้นั่งดูเฮ้ยอาจารย์คนนี้โคตรเก่งเลยก็เจอโดยบังเอิญเจอโดยบังเอิญแล้วเขา
เออ
เก่งยังไง
ก็ทัก เขาก็คือ
เขาบอกเขาทักตรงจริงไหมพี่พี่ส้ม
ทักตรงเลยเขามองเห็นแบบอ่ะอย่างครั้งแรกที่เจอกันอืมพี่ส้มไม่ได้มาคนเดียวนะเนี่ยอ่าแล้วก็ทักเราว่าเหมือนที่เราเรารู้ของเราแล้วเขาก็ทักแบบนั้น
บางเรื่องเรารู้คนเดียวแต่เขารู้เรื่องนี้ด้วย
ใช่แล้วก็ทักมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคแล้วตอนที่เริ่มทำกันนะนะเราก็แอบทดลองแอบเทสด้วยว่าเขาอะแอบไปหาข้อมูลก่อนหรือเปล่าอะไร
อ่
อืม
เตรียมทีมงงทีมงานหรือเปล่า
าอืมอืมอืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
จนกระทั่งไม่ได้ไปคนเดียวนะเอาน้องไปด้วยเอาพี่ไปด้วยก็คือต่างคนต่างไปดูไปดูว่าเอ๊ะช่วยกัน
ว่าจริง
ได้
จับผิด
ไหม
ไหมอืม
เออ แต่สุดท้ายแล้วคือแบบเอออาจารย์จริงจริงอะเขารู้จริงๆเขาทักแบบนี้เอาที่นี่นะมีคนชื่อนี้ชื่อนี้ แต่บางทีเขาบอกว่าได้เป็นเสียงแบบเสียงแบบแผ่วเบา อาจารย์โอเล่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความแบบสุภาพ แล้วเขาพูดเนี่ยคือจริงอาจารย์เป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ
อ๋อ
อื
ถูก
หรอ
แล้วเขาไม่เคยพูดเขาไม่อวดอุตริเขาบอกว่าเชื่อก็ได้ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ
ม
ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ
ตาเป็นไงเนี่ยเปิดใช้คือ
อืม
แต่ถ้าหลักหลักวิทยาศาสตร์จะเป็นแบบนี้ ถ้าหลักที่ผมเห็นเนี่ยก็เป็นแบบนี้ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ
อื
แต่ทุกอย่างมันจำนนด้วยหลักฐานไง
ม พี่ส้มก็เลยรู้สึกเชื่อ
เธอก็เลยถึงอยู่กับเขาเลยยาวๆ
ใช่พอเริ่มต้นไปทำนี่ก็คือทุกคนก็คือออกค่ารถค่าน้ำมันค่ากินค่าโรงแรมออกกันเองหมด
อืม
อาจารย์ก็ลงทุนซื้อกล้องถ่ายกัน
อาจารย์โอเล่พี่คนเรามันจะเชื่อคนคนหนึ่งนะ
ใช่ มันก็ยากอยู่นะ
งานดูทุกวันจริง
อะไรที่แบบว่า อยู่อะไรที่แบบว่า
จริง ๆ แล้วไม่ใช่เป็นคนแบบสายมูโดยโดยตรงเลย เป็นคนที่ไม่ชอบดูหมอดูด้วย
นางเป็นคนอย่างนั้นจริงๆเมื่อก่อนเนี้ย
อ่าพี่ส้ม
เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้
อ่ะเพราะหนูรู้จักพี่ส้มอ่ะเออ
ๆต้องมีหลักการ
เออ
พี่ส้มไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น
เออต้องมีหลักการต้องมีเหตุผล
ต้องมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยต้องมีหลักฐานต้องมีพยานยืนยัน
อืม
และยืนยันที่เราต้องเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นแสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้พี่ส้มเชื่อหมดใจสิ
ก็อย่างอย่างไปถ่ายกันที่เชียงรายนะเอ่อพระธาตุแม่ย่าม่อนเนี่ย
ที่ไหน
ที่เชียงราย
อะยังไง
ที่เชียงรายก็คือถ่ายถ่ายถ่ายกันอยู่อาจารย์ก็สื่อถึงลูกแก้วอ่าลูกแก้วตอนนี้ก็คือต้องต้องไปอัญเชิญน้ำที่แม่น้ำก็เดินลงไปที่แม่น้ำกันก็มีท็อฟฟี่กับอาจารย์เดินลงไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพระอาจารย์เจ้าวาดเดินมาบอกว่าโยมโยมมาลงไปด้วยจริงๆพี่จะไม่ลงไงก็ขี้เกียจลงตลิ่งพอลงไปปุ๊บอาจารย์ก็สวดพอสวดปุ๊บเนี่ยก็มีความคือใจมันมันเห็นใจมันเห็นดีกว่าเนาะถ้าตาเราจะไม่เห็นพญานาคแต่ใจอะเห็นเป็นเป็นองค์พญานาคเล่นน้ำอยู่คือแบบชัดเจนนะยิ่งสวดแล้วยิ่งมายิ่งมายิ่งมาแบบ
อืมค่ะ
มายังไง
ทุกคนเดี๋ยวดูจะเป็นกระแสน้ำแบบม้วนตัวแบบนี้เลยม้วนตัวเข้ามาแบบนี้เลยซึ่งมันไม่ใช่ปกติ
อุ๊ย
เอาลูกแก้วที่เราซื้อไปเนี่ยนะ
ลูกแก้วอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแล้วก็คืออาจารย์เนี่ยใช้ลูกแก้วเนี่ยไปอัญเชิญลูกแก้วเพชรพญานาคนี่ก็คือไปอัญเชิญจริงๆนะในนี้มีรายละเอียดมากและ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่คนที่ตามรอยไปเนี่ยก็ไปขอเพราะตรงนั้นน่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมและตรงนี้คือแบบมันไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรคือธรรมชาติจริงๆอาจารย์ยิ่งสวดคือจะยิ่งเข้ามาใกล้มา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 ใช่ค่ะดูสิ
ตรงเนี้ยล่ะ อ่ะซึ่งก่อนอันนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่ส้ม
คือ ไม่มีค่ะไม่มีก็คือเป็นน้ำไหลปกติเลยยิ่งอยู่ตรงนั้นคือน้ำแบบ
พี่ส้ม
คือด้วยจิตเราเรารู้เลยว่าคือเป็นพญานาคใครเชื่อก็เชื่อเนาะแต่เราเชื่อ
อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
อ่าแล้วแต่ความ
ใช่ใช่เป็นความ
อ่าต้อง
เชื่อ
เชื่อส่วนบุคคลจริงๆเนี่ย
ก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้พี่ส้มแบบหมดใจเลย
ก็จริงๆหลายๆเหตุการณ์
มันคือแม่น้ำโขงนั่นแหละ
ถูกต้อง
แต่มันเป็นแม่น้ำโขงที่อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งทางทางเหนือ
เชียงรายใช่ค่ะ
ทางเชียงรายฝั่งพม่านะใช่
คือมันกั้น
ใช่
ไหม
ระหว่างไทยพม่าลาว
อืม พอตอนพอเดินขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นแบบซุ้มประตูซุ้มบันไดอะเนาะก็จะมีแม่พระแม่ธรณี
ค่ะ
แล้วก็มีพญานาคอาจารย์ก็จะบอกว่าตรงนี้นะถ้าหากว่าคนที่แบบขายข้าวขายของขายออนไลน์ให้มาขอ
ค่ะ
อาจะขายได้ขายดีแล้วก็ตรงพระแม่ธรณีเนี่ยใครที่จะขายที่ดีนะให้มาขอก็มีคนไปขอแล้วก็ได้เขาก็มา
อืม
ก็มาแก้บนกันมาอะไรกัน
แชร์แชร์อะไรอย่างนี้ไงบอกว่าเนี่ยได้อะไรอย่างเงี้ยจากวัดที่คนไม่ค่อยรู้จักก็ตั้งแต่รายการไปออกก็จะมี
ซึ่ง
เอฟ ซี ที่ตามรอยรายการเราก็ตามไปทำบุญ
คุณโอเล่ไปไหนวันนี้คุณโอเล่ไปไหน
คุณโอเล่ไป
อาจารย์โอเล่
เออ
พม่าค่ะ
ออกคุณโอเล่ไปพม่า
ใช่ค่ะ
นะคุณตอนแรกจะเชิญคุณโอเล่มาเดี๋ยวครั้งหน้าคุณโอเล่มาหน่อย
ใช่ มาค่ะ
อืม
คุณโอเล่ อาจารย์โอเล่เหรอเธอ
ใช่ค่ะอาจารย์โอเล่
เออไปอีกที่หนึ่ง
อาจารย์โอเล่ อืม
อีกที่หนึ่งเนี่ยอยู่ตรงกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือสำนักสงฆ์เขาบรมโพวิหารที่กาญจนบุรี
ค่ะโพธิวิหาร
เหตุการณ์ที่วัดนี้เป็นยังไงอยู่บนภูเขาด้วย
คือเอ่อสำนักสงฆ์เนี้ยคือ ครั้งแรกเลยที่ไปเนี่ยคือไปสร้างพระ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อทุกครั้งส่วนใหญ่จะไปสร้างพระสร้าง
ไปสร้างพระใช่ใช่ไปทำบุญก็ไปเจอ
เอาไปทำบุญ
อืม
แล้วก็มันด้วยอะไรหลายๆอย่างเลยก็มีโอกาสได้ไปถ่ายที่นี่พอไปถ่ายที่นี่ปุ๊บมีถ้ำไอ้นี้ก็จับผิดอาจารย์นะ
อืม
จับผิดยังไงคะ
มีถ้ำ
พี่ส้มพยายามจับผิดอาจารย์
มีถ้ำ อ่ามีถ้ำ
ยังไงบ้างคะ
แล้วก็มีบันไดลงไปก็ไปแอบถามเด็กในวัดบอกว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเห็นคนนี้มาที่นี่ไหมเขาบอกว่าไม่เคยเห็นครับ
มาวัดไหม
อืม
ก็ไปถามมากกว่าหนึ่งคนเขาบอกไม่ไม่มีแล้วเผอิญว่าบันไดที่ลงถ้ำเนี่ยเขาเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน
อ่า
ตอนค่ำ
อ๋อ แล้วเราก็ใช้คนแรกเลย
และลงไป นี่ค่ะลงไปกันลงไปก็ไปเจอเพชรพญานาคนะ
เพชรพญานาคเป็นไปเจอยังไง
แล้วก็ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออาจจะเป็นแบบที่เขาทำขึ้นมาแล้วเขาไปถวาย
อ่า
ถูกอ๋อไม่ไม่
อ่าไปถวายอ่ะทุบ
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้คือนั่นเธอเขาทำเธอทุบทุบแล้วออกมาใช่ไหมเออฉันไม่เชื่ออันเนี้ย
ใช่ใช่ แต่อันนี้คือเขาทำขึ้นมาแล้วไปถวาย
อ่า
อืม
อ่าถวายอยู่ในนั้น
เอาไปถวายไว้ในถ้ำ
อ่าอยู่ในนั้นตรงนี้นะที่ทำว่าต้องบอกว่าจับผิดอาจารย์เพราะอาจารย์บอกว่าเอ่อผมเห็นมีห้าลูกเสร็จแล้วหาหากันได้แค่สามเราก็
อืม
เออ
แบบอ่าอาจารย์กูไม่แม่นละเออ
ไม่ใช่ละ
อ่า
พอขึ้นมาบนกุฏิวัดปุ๊บ
เจออีกสอง
เจออีกสอง
พระอาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้ผมมาขึ้นมาสอง
อ๋
ก็
อืม
อก็เป็นห้า
เฮ้ยห้าเลยและที่สำคัญก่อนจะลงไปเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าให้คนที่นำทางให้เขียนเลขเก้ากับเลขห้าเขาบอกว่าทำไมเหรอมันเป็นเลขนำทางที่เห็นขึ้นมาเขาบอกว่าเก้าห้าห้าเก้าเนี่ยเป็นทะเบียนบ้านเขาแล้วเป็นทะเบียนรถเขาและสรุปแล้วงวดนี้เนี่ยทุกคนที่ไปวันนั้นสองรถตู้ถูกหวยกันหมดทุกคน้
โอ
ฮือมากและนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าพอ เอฟ ซี ตามไปแล้วเนี่ยแล้วเขาถูกลอตเตอรี่กันเขาได้รางวัลกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบตามดูใช
ก็เลยมีความเชื่อเข้าไปอีก
อืมคนก็เลยเชื่ออาจารย์โอ
่ใช่
ทำไมถึงมาสถานที่ที่นี้
เล่
คือจริงๆแล้วมาด้วยการสื่อของอาจารย์บางทีอาจารย์สื่อมา
อาจารย์สื่อว่ายังไงคะ
สื่อมาเป็นกลอนบางทีสื่อมาเป็นกลอนบางทีก็สื่อออกมาเอ่อบอกว่าออกไปนี่ให้เลี้ยวซ้ายหรือตรงนี้ผมเห็นรูปร่างเป็นอย่างนี้เป็นเขาแล้วมีคำย่อว่าโพธิอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกรอน
อืมก็ search ดู
เราก็จะ search หาใช่เพราะว่าบาง อี พี กว่าจะได้กว่าจะจบ อี พี เนี่ยบางทีแล้วใช้เวลาหกเดือน
ฮะ
ต่อหนึ่ง อี พี
หรอพี่
เธอว่างกันเนาะจดหนึ่ง
ใช่บางทีบางทีสามเดือนบางทีเอ่อสี่จังหวัด
อีพี หกเดือน ฮะ
เพราะจะครบกลอนอย่างเงี้ยเหรอพี่ส้มเพราะมันต้องต่อ
ใช่
พี่ส้ม
ใช่
ต่อต่อต่อกัน
ใช่ก็ยังแซวอาจารย์อาจารย์ทำไมไม่สื่อไปพารากอนทำไมไม่สื่อในเมืองบ้างคะ
อืม
บางทีทำไมรู้ป่ะต้องลงถ้ำต้องโหนเถาวัลย์
อยู่ในเมืองมันก็ได
ต้องเดิน้เดินป่าตากแดด คือสารพัดอะกูอยู่สตูสบายสบายกูมาทำไมวะเนี่ยแต่เปล่าพอไปแล้วไปเจอแบบโอ้โห
มันยิ่งสนุก
โชคดีที่มาแล้ววัดไหนที่คลิกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยขอประเดิมบุญแรกเลยหนึ่งหมื่นบาทบอกงี้เลยเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
ขอว่าขอทำบุญด้วย
ขอประเดิมเลยคือเราคลิกจริงๆวัดนี้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอ เอฟ ซี เห็นว่าอุ้ยพี่ส้มประเดิมแสดงว่าวัดนี้ต้องมีอะไรเขาก็จะตามทำบุญตามและ
อืม
อืม
เราโอนก็คือโอนเข้าบัญชีวัดทุกอย่างมันเปิดเผย
อาจารย์โอเล่
อืม
ชัดเจน
ถ้าสมมติมีอาจารย์โอเล่จะต้องมีส้มเช้ง
เออก็จะไปคู่กันบางที อี พี ไหนไม่ได้ไปก็ท็อฟฟี่ไป
เพราะรายการดัง
แต่การดังใช่
คนดูเยอะอ่ะ
คนดูเยอะ
เอฟซีเยอะ เอฟ ซี เยอะเวลาที่จัดทริปบุญทีเนี่ยก็แบบคนแน่นวัด
แต่ปรากฏว่าที่วัดกลางเนี่ยที่สามโคกเนี่ยมีเคสเคสที่ต้องบอกว่าไปช่วยเหลือเขาก็คือเคสของพี่ตี
ใช่ พี่ตี
เพราะขาของเขาคือเป็นแบบจุดแดงๆใช่ไหม
เหมือนเป็นเป็นแผลแบบเน่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
อาจารย์โอเล่เขาสัมผัสว่านี่นี่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
ในเทปนี้อาจารย์โอเล่เขาสัมผัสว่าไงฮะ
นี่ ก็อดีตชาติเหมือนไปทำร้ายไปกระทืบเณรอะไรแบบนี้เป็นนักเลงอะไรอย่างเงี้ยทำทำไม่ดีไม่ร้ายกับกับพระกับเณร
อืม กับพระกับเนน
ใช่ค่ะ
บาปกรรมก็เลยมาตกตรงนี้
แล้วก็มันแปลกนะก็คือพี่ตีเนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงชื่อพี่จิ๋มพี่จิ๋มนี่ก็เป็น
มันแปลกเลยคะ
เอฟ ซี ซึ่งตามไปทำบุญกับเราไม่ได้เป็นเคส อยู่ๆก็คือ เหมือนมาเป็นเคสเฉยเลย
อ่าอ่า
อาจารย์โนเล่ก็สื่อบอกว่าเขาเกี่ยวโยงกันอดีตชาติคือเขาเป็นคนสองคนเนี่ยที่ไปรุมกระทืบ
อืม
ไป
เขามีแม่คนเดียวกัน
ไปลุมกระทืบใคร
พระเนนเลย
เนน
เนน
อ๋อไปลุมกระทืบพระ
อดีตชาติไง
ว้
เนน
อาอดีตชาติ
ายคนลุก
และที่สำคัญคืออาจารย์บอกว่าไปเรียกพี่ตีมาแล้วก็ที่พี่บอกว่ามีเจ้าแม่สามสามองค์อยู่ตรงนั้นมีสามชื่อสามองค์ให้พี่ตีเลือกว่าองค์ไหนเป็นแม่เขาเมื่ออดีตชาติแล้วเขาเลือกมาว่าเป็นแม่ สุดาจันทร์หรืออะไร สุดท้ายพอดีนะคนที่สามและพี่จิ๋มอยู่ข้างนอกเลยเรียกพี่จิ๋มมาพี่จิ๋ม อาจารย์โอเล่สื่อแล้วเนี่ย ว่าอดีตชาติมีแม่คนเดียวกันแม่พี่ชื่ออะไร เขาก็ชี้คนเดียวกัน
เออ
ทั้งๆที่เขาอยู่ข้างนอก
ไม่ได้เตรียมแน่นอน
ไม่มีมันเตรียมไม่ได้ คือทุกคนเนี่ยตอนที่เข้ามาดูรายการใหม่ๆคิดว่าเราเตรียมแต่หลักฐานมันมันมีพยานยืนยันหลายๆอย่างบอกเลยว่าถ้าเริ่มดูรายการเราให้ไปดู อี พี ตราบาปแห่งดาบโบราณ
ค่ะ
ตรงนั้นจะมีอาจารย์ตุ๊กบางปะอินที่อยู่อยุธยา
ใครคืออาจารย์ตุ๊กบางปะอิน
อาจารย์ตุ๊กบางปะอินเนี่ยก็คือเป็นคนที่สะสมศาสตราวุธต่างๆอ่าซึ่งเขา
อืม
อาจารย์ตุ๊กบางปะอิน
เป็นคนที่แบบเขาเป็นระดับอาจารย์นะเขาก็ไม่ ไม่ไม่สนใจในเรื่องแบบนี้ แต่ทำให้อาจารย์ตุ๊กยอมรับได้
อืม
โอ้ยมันมากไปดู อี พี นี้ อี พี ที่สามทุกคนจะอึ้งเลย จะรู้เลยว่ารายการนี้ไม่มีเตรียม
สรุปคนที่ชื่อตีเนี่ย บวชไปแล้ว
ตอนนี้บวชแล้ว
บวชเป็นพระไปแล้วนะ
เพราะว่าอาจารย์โอเล่สื่อบอกว่าต้องไปบวชที่วัดแดงประชาราษฎร์แล้วก็ดูแลดูแลวัดแทนพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระเลขาอาจารย์ก็บอกว่าพระเลขาท่าน อยู่ได้ไม่นานและตอนนี้คือท่านก็มรณะแล้ว
มรณะ จริง ก็ต้องไปอยู่ดูแล
นี่แหละมันก็มีอะไรมา
โอ้ย
เออ
ยืนยัน
เออ
ว่ะฉัน
หลายๆ
แต่ละเรา
เข้าใจแล้ว
อย่างเออ
มันจะว่ามันบังเอิญมันก็บังเอิญหลายรอบเกินไปใช
มันไม่บังเอิญใช่เพราะรายการเราทำมาเนี่ยปีนี้ปีที่สามแล้ว
่
เออเข้าใจเธอแล้วบางทีมันก็เหมือนงมงายก็ไม่ใช่แต่แบบ
ไม่อะเจอเองอะ
เหมือนเราไปร่วมพิสูจน์เองอะเนาะ
ใช่ใช่และอีเก้าห้าเนี่ยถูกมหากาฬเลยอะ
ก็เจ็ดและเจ็ดสามด้วยใช่ไหม
เจ็ดสามสามเจ็ด
อีสามเจ็ดจะถูกหน่อยเดียวเพราะว่ามันไม่ได้ออกเลยตอนนั้นมันขยับไปแต่คนที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยเขาบอกว่าก็ตามไม่เกินสองงวดเขาจะถูกทุกครั้ง
ไปอีกหนึ่งวัดเป็น
โอ้โห
สำนักสงฆ์ใช่ไหม
ใช่สำนักสงฆ์ป่าพล
เจ้าแม่กัญญารัตน์
นี่แหละ
เทวี
ขณะที่ถ่ายถ่ายถ่ายพอเดินเข้าวัดปุ๊บโอ้โหวัดนี้สะดุดมากเมมอยู่หน้าประตูวัดเลย
เมียอยู่หน้าวัดเลย
อ๋อก็บอกโหอาจารย์มันไม่ได้เลยนะ location มันเสียขณะที่ถ่ายถ่ายถ่ายเนี่ยอาจารย์บอกว่าเหมือนมีคนเรียกข้างใน เหมือนมีคนเรียกข้างใน
ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดสตูลนะฮะ
สตูลค่ะสตูล
ที่อำเภอละงู ก็คืออยู่ภาคใต้ของเราเลยแหละสตูล
ใช่ ใช่ค่ะสตูล
วัดป่าพลเจ้าป่ากัญญารัตน์เทวี
ใช่
เออนี่
ใช่ค่ะ
ไฮไลท์คือศาลเจ้าแม่กัญญารัตน์เทวี
ไงเมน
ถูกค่ะ
ที่เขาบอกว่าโอ้ศาลที่ใครไปขอขอโชคขอลาภกันได้เยอะเหลือเกิน
ใช่
อืม
ไปถึงปุ๊บ
แต่จริงๆศาลแล้วเหมือนถูกทิ้งร้างแบบนี้ค่ะอาจารย์บอกว่ามีคนเรียกพี่ส้มไปไปไปข้างในไปข้างในปุ๊บเราก็เห็นอุ้ยตรงนี้ตรงนี้มีศาลอาจารย์ก็บอกว่า
ค่ะ
เขาบอกว่า ชี้มาที่พี่ ทุบให้กูหน่อย
ฮะ
ทุบฮะ
ทุบให้กูหน่อยอาจารย์ก็คือหาคือจะหาธูปมาจุดก็คือไปเจอไอ้ธูปที่เป็นตัวเลข
ค่ะ
แล้วก็บอกทุบให้กูหน่อยพี่ส้มเขาบอกพี่ส้มมาทุบให้หน่อยก็ให้พี่ส้มจุดพี่จุดปุ๊บมันก็ขึ้นมาสามห้าแปด
อย่าบอกว่าหวยออก
ตรงๆค่ะ
สามห้าแปดตรงๆเลย
ตรงๆเลยวัดนี้มีคนไปร่วมทำบุญที่แบบส่งสลิป
อ้าสมน้ำหน้าตัวเองไปไปกันไม่ทันแล้วใช่ไหมล่ะเตรียมจะไปจุดธูปแล้วเนาะ
ส่งสลิป
ไม่ทันแล้ว
ส่งสลิปให้พี่เนี่ย เป็นล้าน
หรอ
วัดนี้
ว้าย
ใช่
ทำบุญ
ทำบุญวัดนี้คนทำบุญยี่สิบกว่าล้าน
ฮะ
คุณคิดดูซิว่าคนเขาถูกหวยอะเท่าไหร่
กันเท่าไหร่
ทั้ง อี พี ตัวนั้นที่ดูอะดูแบบดูออนสดกันนะทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งดูออนสดกันเนี่ยคนเข้ามาดูประมาณ สองหมื่นห้าถึงสามหมื่น
โอ้โห
โอ้โห
ทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งใช่คนดูเยอะมากแล้ว
คนดูเยอะมาก
ดูสดอะเหรอ
ทุกคนใช่
แล้วดูย้อนหลังอีกอะพี่
ใช่ย้อนหลังอีกวันนั้นคือต้องบอกว่าคนดูกันมหากาฬแล้วก็ถูกกันแบบ
เป็นล้าน
แบบเฮไม่รู้จะเฮยังไงอ่ะ
ก็สามตัวเลยอะน่าสนใจวันหลังน่าจะอยากให้พี่ส้มพาอาจารย์โอเล่มาด้วยเนาะ
โอ้
มามาพอดีว่า ฉุกฉุกละหุกใช่อาจารย์ต้องไปพม่า
ถามจริงพี่ส้ม พี่ส้มเองเนี่ยนะ จากเห็นไหมจากรายการที่ไม่คาดหวังอะไรเลยอะชนเราจะต้องเชิญคุณออกมารายการเคยคิดไหมว่ารายการนี้จะดัง
เออไม่เคยคิดเลย คิดอย่างเดียวคือไปทำแล้วสอนให้คนรู้จักบาปบุญคุณโทษ
ค่ะ
รู้ตัวเองว่าเราไปทำบุญแบบนั้นแค่นั้น
แค่นั้น
อืม
ใช่โอ้โหไปทีก็ค่ารถค่าน้ำมันลงถ้ำปีนเขาตากแดดคือสารพัดเลยบางทีลงเรือ
นั่น
แดดที่แบบเป็นสะท้อนน้ำแล้วขึ้นมาเนี่ย
ก็คือเรียกว่าพี่ส้มคือตากแดดตากลมล่ะพูดง่ายๆเถอะ
คือแบบ ที่สุดที่สุดก็แบบว่ากูเคยมีมุมกูเดือดร้อนหาเรื่องเดือดร้อนทำไมอย่างเงี้ยแต่ว่าพูดแบบขำๆนะ
พี่ต้องยอมรับพี่ส้มเนี่ยครั้งหน้าคุณคุณต้องเอาคุณโอเล่มานะ
ได้
อืม
พี่ปาล์มครั้งหน้าต้องเป็น
สัญญา
จานโอเล่
คุณโอเล่มานะ
อืม
คุณโอเล่
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.